สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ ตอนนี้นะครับผมมา นั่น พระนะครับพอดีคุณพิมพ์ลี่พิมพ์อยากได้พระสององค์นะครับ พระเจ็ดกษัตริย์พ่อแม่พี่น้องนะก็เลย มาหา หาพระอาจารย์เจ๋วนะครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องพามาหาอาจารย์พระอาจารย์เจ๋วนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องเนาะ เช่าพระพ่อแม่พี่น้อง มา
บวชบวชพรรษาเนี่ยลุงพลให้บวชพรรษาเนี่ย ฝันอีหลีฝันว่าวัน ฝันเราโจ้บวชลุงพลให้บวชพรรษาเรื่อง
อืม ครับ
เมื่อวานนี้ยังคืดอยู่อ๋อ คือฝันคืนวานนี่แหละ
เฮียจะจะเอาพระอะไรเฮียบอกนะ
พระไอ้เจ็ดกษัตริย์นะครับผม
องค์ดำติดหน้ารถหันบ่
ครับผมองค์ดำ
จักองค์บัดนี้
องค์ องค์สององค์นะครับ
สอง
ที่ว่า
สององค์
องค์เท่าไหร่ครับ
องค์ละห้าร้อย
ครับผมนั่นแหละ ยูทูบใหม่ครับอันนี้
บ่
ครับผม มาไก่ YouTube ใหม่
ฝันเห็นลุงโจ้บวชอีหลีวานนี่ฮะ
โอ้ครับผม
พอลุงพลให้บวช
ครับผม
ใส่คันนั่นแหละ ลุงพลให้บวชพรรษาหนึ่งว่าซั่นใส่อุ้มผ้าโอ้โจ้ได้บวช
โอ้ครับ
เออ
เดี๋ยวไป
ยูทูบเบอร์ใหม่มาจากบ้านไหนมาจากไส
มาจากพิษณุโลกก็หน่อยครับ
โอ้ เจอแต่บ้านเอ็ดน้อยแอดน้อยเอสเจนี่ก็
ครับแอดเจแอดน้อยพุ่นละครับ
เออ มานานหรือยัง
มานอนได้สองคืนแล้วค่ะ
นอนได้สองคืนแล้วโอ้เปิดช่องใหม่บัดนานหรือยัง
เปิดประมาณเดือนเมษาค่ะ
เมื่อเดือนเมษา
ค่ะ
มีคนติดตามเยอะหรือยังเนี่ย
นี่
อ๋อตอนนี้ประมาณสี่ร้อยคนค่ะ
อ๋อประมาณสี่ร้อยคนเออ มาบ้านลุงพลได้เร็วอยู่ดอก
อ่าครับ
ถ้าบ่บ่มาบ้านลุงพลละยากยาก
ค่ะ
เขาดันกันเร็วแต่อยู่นี่
บอก บอกลุงพลดันให้แน่ครับผม
เออ
<laughs>
อาจารย์ก็บ่ค่อยอาจารย์ก็บ่ค่อยได้ ได้ไปแล้วก็บ่ได้ไปถ่ายให้ถ่ายเนาะจอกจอกแจ๊กแจ๊กอยู่นี่ของอาจารย์ครับ
ลุงพลยังโดนกักตัวอยู่
อ่าถ่ายเล่นอยู่นี่ก๊อกก๊อกแจ๊กแจ๊ก
อ่า ท่านก็เทศมันจะถ่ายเทศถ่ายอะไร
เออ
อืม
อ่า
ก็ไปเรื่อยๆบ่เป็นหยังดอก
พี่ชมชอบเข้ามาฟังเทศ
คน เปิดเอาแล้วบ่โจโจ สององค์
ทองดำบอกครับ
บ้านแอดน้อยแอดเจแอดน้อยแอดเจก็กลับไป ดูแลพ่อแม่
ทำคลิปตอนพระอาจารย์พูดได้ไหม
ได้
อาจารย์พูดอย่างเงี้ย
ได้ได้
เออ แอดน้อยแอดเจ แล้วก็ไป กับแต่ก่อนก็เป็น
ขออนุญาตนะคะ
ช่องใหญ่เลยอยู่ประจำ ประจำบ้านลุงพลต่อมาก็เลยมีปัญหาทางครอบครัว
ครับ
ต้องกลับไปดูแลครอบครัว
ท่านพี่รอมนะครับ
กลับไปดูแลครอบครัว
มากราบพระอาจารย์
อ่า ไล่ขึ้นที่หนึ่งก็คนดู หลายพัน อ่าพอๆกับช่องกัปตัน
ครับ
ช่องกัปตันช่อง
พี่อ๋อ
เอ่อเมเด
ครับ
ช่องเมเดสตอรี่ช่องอ่า
พี่อ๋อครับ
อ่าพี่อ๋อแล้วที่นี่ไอ้ อ่า คุณชาญชัยพอเห็นเนาะเดี๋ยวนี้กลับแล้วบ่
ก็
รู้สึกเขาจะไปอยู่เวียดนามมั้งเห็นวันนั้นเขาลงคลิปมาว่าตามหาคนไทยในเวียดนามอะไรเนี่ย
อ๋อ
ครับ
เห็นเขาเงียบหายไปเลยอะค่ะ
ไปต่างประเทศแล้วครับ
ชาญชัยไปต่างประเทศแล้ว
ครับเวียดนามลาวเขาจะไป
อันนั้นช่องใหญ่เลยแต่นานนะก็ได้นะ
ครับครับ
ค่ะ
เออ ก็ออกไป
ครับ
ทำ บางทีมันมีเวลา เวลามีข่าวด่วนเขาวิ่งไล่ตามลุงพลไปสู้คดีโน่นโน่นนี่นี่
ครับผม
อ่าทำคดีโน่นโน่นนี่บางทีก็รถไล่ทันไม่ทัน <laughs> อ๋อ มัน แต่นี่คนมันชอบไป ตอนนี้ก็ยังมุ่งมายัง ยังรุ่น คดีลุงพลตลอด
ค่ะ
อีก
ครับ
สองสามวันว่าเฮียคงจะมาอยู่
อ่า เรื่องอย่างอื่นมันก็ไปอยู่หรอกแต่เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รู้สึกว่าจะไปลุมกันว่าลุม <laughs> ทั้งลุมด่าทั้งลุม
เรื่องลุงพล เขาขายได้เขาขายข่าวกันได้
ทั้งลุมเรื่องหลายอย่างครบ อ่า ทั้งลุมลุมว่าทั้งลุม มันมีทั้งสองอย่างนะเนี่ย โอ้ ทำอย่างอื่น ทำ ยูทูบเบอร์อย่างอื่นมันก็ ดีอยู่แต่ว่าถ้าทำคนเดียวแต่ถ้าทำเยอะคนนี่ต้อง <laughs> คดี คนมาลุมดูอ่า อย่างวันเอาไปที่ ตบตกกตูม สองวันสองคืน ไปตามไปที่ศาล ตามไปที่ศาลด้วยพวกถ่ายก็ถ่ายกันพวกดูก็ดูตลอดกันก็มันลุมกันดู <laughs> ก็อยากดูอยากลุ้นกันใช่ไหมพอเสร็จจากนั้นมาแล้วก็ ทิ้งไประยะละ โน่นแหละจะมีเรื่องประเด็นขึ้นมาโน่นแหละมีประเด็นดราม่าขึ้นมามีประเด็นเรื่องอะไรขึ้นมาโน่นแหละ เออ มันคน ทั้งลุมลุมว่าทั้งลุมช่วยทั้งลุม มันก็ ไม่รู้จะ มากน้อยขนาดไหนแต่เราดูแต่ฝ่ายทาง กลุ่มทางลุงพลเนาะเราไม่ได้ไปดูทางฝ่ายทางกลุ่ม โน่นไม่รู้ว่าเขามากน้อยขนาดไหนพวกลุมดูกันลุมด่ากันฝ่ายด่าก็ฝ่าย <laughs> ฝ่ายด่าก็ฝ่ายรุ่น เออยังไงมันก็ เราไม่ได้รุ่นลุงพล รุ่นความถูกต้องรุ่นความเป็นธรรมรุ่นความไม่ไม่เป็นแพะรับบาปในกรณี น้องชมพู่ ใครก็ตามไม่รู้ว่าฝ่ายไหนล่ะถ้าใครทำให้ เด็กเสียชีวิตก็จริงๆแต่ของจริงนะไม่เอาแพะนะ อ่ามันก็ไม่ดีทางนั้นแหละใครจะยอมรับได้
ครับ
อ่าถ้าใครยอมรับได้มันก็เกินไปใช่ไหม อ่าใครก็ยอมรับไม่ได้ทางนั้นแหละคนไปทำให้เด็กเสียชีวิต อ่าคิดโดยเจตนา โดยตั้งแก้ ถ้าคนไปยอมรับได้มันก็เกินไปแหละ <laughs> อ่าส่วนมากมันก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นมันก็รุ่นความเป็นธรรมรุ่นความถูกต้องกันทางนั้น ให้ความเป็นธรรมให้ความถูกต้องกันทั้งสองฝ่าย ทำยังไงก็ต้อง ดูพวก เรียกว่าเอาเอาเอาความถูกต้องเอาความเป็นธรรมกันเป็นใหญ่จะดีที่สุดแต่ส่วนมากแล้วดูไม่รู้ว่าผิดว่าถูกถูกใจกูก็พออยากจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ดีนะสังคมเดือดร้อนวุ่นวาย ไปไปมามาไม่ใช่เฉพาะ ญาติโยมพระก็อยากเป็นเนาะ พระก็จะเป็นอยากเป็นอย่างอาจารย์ไปวันก่อน อ่าพระทำ อ่าไม่ถูกใจชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็อยู่กับพระพระก็อยู่กับชาวบ้านเมื่อพระทำไม่ถูก อ่าชาวบ้านเขาก็คงจะเห็นไม่ใช่เห็นคนหนึ่งก็คงเห็นหลายคน อ่า ทำไม่ถูกเขาก็ไม่พอใจกันทั้งหมด แล้วก็ไปทำ อ่าอธิกรณ์ไปทำ อ่าไปเคลียร์กันทั้ง อ่าผอ.สำนักพุทธทั้งผู้ใหญ่ทั้งกำนันทั้ง คณะสงฆ์ อ่า แล้วมีมติแล้วก็เราเป็นผู้ เป็นผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายพระแล้วก็เออ เป็นผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายพระเราก็ต้องเป็นกลางไม่เข้าข้างทางฝ่ายพระไม่เข้าข้างทางฝ่ายโยม ใครทำถูก เราก็ช่วยช่วย ส่งเสริมเขาใครทำผิดเราก็บอกว่าผิดก็ต้องยอมรับผิดแล้วก็ต้องมีการแก้ไขมีการแก้ไขกันทางนั้น ทีนี้พระก็ พระปรากฏว่าพระองค์นั้นท่านก็ไป ไปแล้วไปอีกสำนักหนึ่งรู้จักว่าพระองค์นี้ไปแล้วก็ยังไปเข้าข้างกันอยู่เราบอกว่าอย่าไปพึ่งไปเข้าข้างกัน เราต้อง เข้าข้างความถูกต้องส่งเสริมความถูกต้องไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละถ้าเราไปส่งเสริม ความไม่ถูกต้องให้เป็นมีอำนาจขึ้นมาเอา ส่งเสริมความถูกใจว่าอย่างนั้นมันก็จะเดือดร้อนวุ่นวาย นี่กำลังเป็นคดีกัน เมื่อคืนนี้ก็เลยโทรไปโทรไปหากลุ่มที่เขา เจ้าทุกข์ว่าอย่างนั้น กลุ่มที่เจ้าทุกข์ อ่า ไปแล้วยังไม่พอยังส่ง ยังส่งคนมารังควานอีกว่าอย่างนั้นเขาก็เลยไปแจ้งที่สปตกกตูมเมื่อคืนอาจารย์โทรไปถามมันเป็นยังไง กำลังแจ้งความมาอย่างนั้นเออก็แล้วแต่นะ อ่าเป็นหน้าที่ของพวก เป็นหน้าที่ของเจ้าทุกข์ที่จะดำเนินการ อ่าเป็นของหน้าที่ของเจ้าของเอ่อ เจ้าทุกข์ที่จะดำเนินการ อ่า เพราะว่าเราก็เอาความถูกต้องแล้วก็หาว่าอาจารย์ หาว่าพระหาว่าอาจารย์ตัดสินไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรมที่ไหนอาจารย์ไม่ได้ตัดสินคนเดียวอาจารย์เป็น เพียงแค่เสนอขึ้นมาในที่ประชุมแล้วก็มีท่านผอ.สำนักพุทธมี กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดถึงชาวบ้านตลอดถึงคณะสงฆ์นั่งอยู่ตรงนั้นอาจารย์เสนอขึ้นมาเอาอย่างนี้ไหมอ่าในเมื่อในที่ประชุมมีมติเห็นสมควรกันหมดแล้วถึงตัดสินแล้วก็ไม่ใช่ตัดสินเอาเอาในที่ประชุมทั้งหมดตัดสิน เราจะว่าไม่เป็นธรรมได้ยังไงในเมื่อไม่เป็นธรรมมันก็มีการคัดค้านกันขึ้นมาตรงนั้นนี่ อ่าเพราะว่าคนที่ คนที่ไม่ยอมรับนั่นแหละไม่ยอมรับความถูกต้องนั่นแหละถึงไป อ่าเป่าขึ้นมาว่า ตัดสินด้วยความไม่อ่าตัดสินด้วยความไม่เป็นธรรม อ่า อย่างนี้แหละแปลกอยู่นะ อ่า เราก็ต้องดูเหตุดูผลก่อนว่าเขาตัดสินตอนนั้นเป็นยังไงไม่ใช่เอาเอาความเห็นคนเดียวมาตัดสิน อ่า ก็เรื่องให้คุณพิจารณา อ่าให้คุณคุณไกลเกลี่ย ว่าคุณ รับเงินเขามาชาวบ้านเขาหา